New Minutes More Minutes Contrast.
ยังคงต่อเนื่องกับเรื่องราวของวัคซีนโควิด -19 ที่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะเข้าล็อก พร้อมปักลงบนแขนของคนไทยตามแผนของทางรัฐเขา แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็มีเรื่องให้เมาท์มอยกันก่อน ให้กองเชียร์แล้วก็กองแซวเนี่ยเขามาบันเทิงกันสักหน่อย หลังจากที่นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขออาสาปักเข็มวัคซีนโควิด -19 เป็นคนแรก ก็มีคนเขามองว่าการอาสาปักเข็มครั้งนี้ของบิ๊กตู่เนี่ยเขาตัดช่องน้อยแต่พอตัว ชิงเอาตัวรอดฉีดวัคซีนก่อนหรือเปล่ากันเนี่ย แล้วเขาที่เธอว่าเนี่ยคือใครหรอ คนที่แสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณทักษิณชินวัตรที่ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวใจความว่า ประเทศไทยเนี่ยฉีดวัคซีนให้ประชาชนล่าช้ากว่าประเทศอื่นทำเอาโครงสร้างธุรกิจเสียหาย แต่กลายเป็นว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีกลับจะฉีดวัคซีนเป็นคนแรก ผู้นำประเทศเนี่ยควรจะเสียสละ โดยเรียกความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้ล่าช้า ด้วยการเสียสละฉีดเป็นคนสุดท้าย ไม่ใช่เอาตัวรอด ตัดช่องน้อยแต่พอตัว แถมยังทิ้งท้ายแบบแสบๆด้วยว่า ถ้าผู้นำทำตัวแบบนี้ คนไทยเนี่ยจะไม่เชื่อมั่นในตัวผู้นำมากกว่าจะไม่เชื่อถือในวัคซีนอีกนะจ๊ะ แสบมาก ถ้าจะมองว่าเป็นการเอาตัวรอดก่อนเนี่ยมันก็ไม่แปลก แต่อย่าลืมนะว่าใครฉีดก่อนก็เสี่ยงก่อน เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยการผลิตวัคซีนเขาใช้เวลาเป็นปีๆถึงจะผลิตวัคซีนที่ได้คุณภาพขึ้นมา แต่วัคซีนโควิด -19 เนี่ยใช้เวลาไม่ถึงปีด้วยซ้ำที่ใช้ในการทดลองแล้วก็ผลิตออกมา เธอก็คิดดูเอาแล้วกันว่าเสี่ยงไหม แต่ที่ฉันพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าวัคซีนที่ทางรัฐเขาเอามาฉีดให้กับคนไทยเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพนะ แต่เพียงแค่ว่าผลข้างเคียงเนี่ยมันก็อาจจะมีอยู่บ้าง ขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือว่าน้อยในแต่ละคน ก็คือถ้ารัฐเนี่ยเขามั่นใจนักมั่นใจหนาว่าวัคซีนที่คว้ามาเนี่ยมัน work มันชัวร์ระดับหนึ่งไม่งั้นเนี่ยเขาก็คงไม่กล้าที่จะเอามาฉีดให้กับประชาชนคนไทยหรอกจริงไหมฉะนั้นเนี่ยที่คุณโอเขาพูดมา มันก็เลยน่าคิดไง ก็แล้วแต่คนจะมองนะ แต่ว่ายังไงซะเรื่องนี้เนี่ยก็ถึงหูคุณสุพรหรือว่าแรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเรียบร้อย งานนี้ก็เลยมีการออกมาป้องบิ๊กตู่อย่างว่านายกเนี่ยมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้ความสำคัญกับประชาชน ท่านจึงเสนอตัวฉีดก่อน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าวัคซีนเนี่ยปลอดภัยคนไทยจะได้เชื่อมั่น เขาถึงยืนยันว่านายกเนี่ยไม่เคยคิดที่จะเอาตัวรอดหรือว่าเอาเปรียบใคร เพราะว่าที่ผ่านมาท่านก็ทำงานอย่างหนักเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 นี้ จนสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มคลี่คลายลง ทั้งยังเร่งจัดหาวัคซีนให้คนไทยโดยเร็วที่สุด แต่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่มีอยู่ และคนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ยเขาก็คิดเช่นนี้ คิดถึงประชาชนก่อน ใช่ว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวซะที่ไหนกันอ้อแต่ที่แซบเลยเนี่ยก็คือคุณสุพรเขาได้ที เขาก็อัดคุณโอ๊คซะน่วมเลย เขาว่าถ้าคุณโอ๊คสงสารคุณพ่อแล้วก็คุณอาเนี่ยก็ควรที่จะหยุดวาทกรรมใส่ความคนอื่นได้แล้ว เพราะว่ายิ่งพูดยิ่งทำให้คนไทยลืมวีรกรรมอัปยศที่ได้กระทำไว้กับประเทศไทยแล้วก็คนไทยของอดีตผู้นำประเทศทั้งสองคนไม่ได้เลย หูยเจ็บว่ะ แต่เอาเหอะเรื่องวัคซีนเนี่ยขอแค่ทางรัฐเขาตั้งใจให้คนไทยทุกคนได้รับวัคซีนโควิด -19 อย่างทั่วถึงที่เป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยที่สุด ใครจะฉีดก่อนหรือว่าฉีดทีหลังเนี่ย ก็ได้หมดอะ
นั้นวัคซีนวันนี้ที่เข้ามาก็จะต้องใช้เวลาในการเตรียมการสักระยะหนึ่ง เช่นกันนะครับใช้เวลาในการเตรียมการเพื่อจะเข้าสู่การฉีดนะครับส่วนใครจะฉีดบ้างอะไรบ้างหรือฉีดก่อนฉีดหลังนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ทางกรรมการจะพิจารณาขึ้นมาแล้วก็ศบคให้ความเป็นชอบไปด้วยกันเพราะเราทำงานเป็นระบบด้วยกันอย่างนี้นะครับแน่นอนครับการทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเป็นหลายล้านคนมันต้องมีปัญหาหมดมีปัญหาในขั้นต้นเราต้องแก้กันต้องช่วยแก้ไขด้วยความเข้าใจนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ